สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นผักหนามเกาหลีนะคะ ไม่คิดว่าที่เกาหลีก็จะมีผักหนามเหมือนบ้านเราด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้ซื้อมาใน ราคาที่ลดราคาแล้วนะคะ 2,500 จากปกติขาย 5,000 นะคะ 1 กล่องแบบนี้นะคะ เป็นผักหนามนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำผักหนามกันเลยนะคะ ว่าอลิสเกาหลีเนี่ยเขาทำผักหนามกันแบบไหน รสชาติจะออกมาเป็นยังไง อันนี้เป็นครั้งแรกของอลิสเลยนะคะ ที่ซื้อมา เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะ นี้เขาให้มาทั้งดินเลยนะทุกคน ดินเยอะมากเลยนี่ เราก็จะล้างประมาณ3น้ำนะคะ ต้องแกะใบข้างๆออกนะทุกคน เพราะว่าส่วนใหญ่ดินมันชอบอยู่กับใบนะ เห็นไหม จากนั้นนะคะ เราจะต้องขูดเอาหนาม เอาเนี่ยเห็นไหมมันเป็นผักหนามเนาะ เราต้องขูดเอาหนามตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็ตัดตรงนี้ออก กลิ่นหอมมากเลยนะ เนี่ยมันก็เป็นหนามอ่ะ อุ้ยแต่กลิ่นเขาฉุนมากเลยนะ ในขั้นตอนต่อมานะคะ ก็คือต้มน้ำให้เดือดนะคะ นี่นะคะ ทุกคนน้ำก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผักโขมลงไปโดยตั้งนาฬิกาเอาไว้ 30 วินาทีนะคะ หรือ 1 นาทีก็ได้นะคะ ถ้าเกินกว่านั้นนะคะ จะทำให้ผักโขมเนี่ยกลายเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มประมาณ 1 นาทีนะคะ โอเค อันนี้ก็ครบ 1 นาทีแล้วนะคะ เห็นไหมคะทุกคนเขาจะกลายเป็นสีดำน้ำ เพราะงั้นเราจะไม่ต้มเกิน1นาทีนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ซอสเราปรุงซอสใส่ตัวนี้แบบไหนนะคะ หรือจะกินเล่นแบบนี้ก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกัน หรือบางคนก็เอาไปทอดนะคะเอาทอดก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ทุกคนกลิ่นของผักหนามอันนี้นะคะกลิ่นมันคล้ายๆหอยขมบ้านเราเลยอะ กลิ่นมันเหมือนหอยมากเลยนะจริงๆ พอมันโดนต้มแล้วอะ หอมดีนะ อันนี้เป็นพริกเกาหลีนะคะ เราจะใช้พริกเกาหลีเนี่ย1ช้อนนะคะ นี่หมดแล้วหมดพอดีเลย แล้วก็เป็น น้ำส้มสายชู2ช้อน น้ำส้มสายชูหน้าตาแบบนี้นะคะ เรียกชิกโซ อันนี้เป็นน้ำตาล1ช้อน1ช้อนนะคะ แค่นี้นะคะ ใช้ประมาณ3อย่าง แล้วเราก็คนให้เข้ากัน น้ำจิ้มผักเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ผักมันหอมมากเลยอะ น้ำจิ้มก็อร่อย โอเคค่ะทุกคนถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ Subscribe ให้กับลิด้วยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆใหม่ๆเกี่ยวกับเกาหลีนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำทุกคนให้ดูให้ ในรอบต่อไปนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย